น้องออมตอบพี่ออนพี่หลิงตอบโดนอ้อน
น้องขี้อ้อน ฉันชอบอ้อน ฉันชอบอ้อน อืมเป็นคนชอบอ้อนอืมคืออ้อนอ้อนทุกคนคืออ้อนอ้อนทุกคนนะเป็นคนขี้อ้อนเลยค่ะอ้อนทุกคนนะเป็นคนขี้อ้อนเลยค่ะ ส่วนหลิงจะอ้อนเฉพาะคนสำคัญ
เออ นี่
ส่วนหลิงจะอ้อนเฉพาะคนสำคัญ เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีคนเห็น เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีคนเห็น
เออ
วันนี้แปลกๆวันนี้แปลกๆนี่ว่าวันนี้แปลกๆนี่ว่าวันนี้แปลกๆตั้งแต่เสื้อลดราคาตั้งแต่เสื้อลดราคา
ครับ
ส่วนหลิงจะอ้อนเฉพาะคนสำคัญ
เออ นี่
เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีคนเห็น
เออ
วันนี้แปลกๆ นี่ว่าวันนี้แปลกๆ ตั้งแต่เสื้อลดราคา
นี่มันกวนมากเลยอ่ะ
ครับผม
ขอฟังเสียงอ้อน เสียงอ้อนของน้องออม เป็นเสียงที่เราคุ้นชิน
คนชิน
คุ้นชิน
ไม่ไม่ค่ะพี่หลิงแกล้งผมค่ะแต่ว่าไม่ค่ะผมทำสกูหกค่ะ
เออ พี่หลิงทำ
จะเป็นเสียงที่แบบทำบ่อยมากอะว่ารักเขานะแล้วเธอรักฉันแบบไหนบ้างแล้วเธอรักฉันแบบไหนบ้าง
พี่หลิง
Here I am, baby. Talk to me, talk to me,
ฉันรักในทุกแบบที่เธอเป็นฉันรักในทุกแบบที่เธอเป็น
เออ ถ้าเรามั่นใจปุ๊บมันก็จะแบบข้างนอกสิ่งทุกอย่างออกมาเขาเรียกว่าอะไรเต็มที่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วให้รักเขา แล้วให้รักเขา
รักเขา
Shining bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like.
สรุปงานอะไรฮะงานมาบอกรักกันหรือยังไงดีฮะเนี่ย
เราบอกรักกันทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ยน่ารัก
By the fire at night.